คุณเคยสงสัยไหมครับว่าเกม Seven Knights Rebirth เนี่ยมันคำนวณ damage ยังไง วันนี้ผมจะพาคุณถอดสมองแล้วก็ไปคำนวณ damage แบบง่ายๆกันครับก่อนอื่นเลยคลิปนี้ผมทำมาให้คนที่ยังไม่รู้นะแล้วทำให้เข้าใจแบบง่ายๆ ฉะนั้นวางไม้หน้าสามในมือของคุณลงก่อนนะครับ และในตอนท้ายคลิปผมมีแจกชีตแล้วก็สอนคำนวณในชีตด้วยนะ โอเค เราไปดูการที่การคำนวณกันก่อนนะ การคำนวณเนี่ยเราจะใช้พลังโจมตีรวม คูณด้วยตัวคูณ แล้วหารด้วยพลังป้องกันสุทธินั่นเอง เราก็จะเห็นได้ว่ามีอยู่ 3 ตัวหลักๆนั่นเอง ฉะนั้นเราจะไปดูกันที่ตัวที่สำคัญและก็ง่ายที่สุดกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือตัวคูณนั่นเอง เพราะอะไรถึงสำคัญ นี่คือตัวอย่างครับ 100 คูณ 1.8 ได้ 180 แต่ว่า 100 คูณ 1.3 คูณ 1.5 ได้ 195 ทั้งที่ตัวเลขมันคล้ายๆกัน แต่ว่าทำไมผลลัพธ์ถึงไม่เหมือนกัน นี่แหละครับคือข้อสำคัญในการที่เราจะต้องแยกตัวคูณ เพราะว่าถ้าตัวคูณเป็นประเภทเดียวกัน เราจะนำไปบวกกัน แต่ถ้าเกิดว่าตัวคูณเป็นคนละประเภท เราจะเอาไปคูณแยกกัน ซึ่งจะทำให้การคำนวณ damage เนี่ยแม่นยำขึ้นนั่นเอง แล้วผมก็ขอเสริมอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเรานำตัวเลขเนี่ยมาคูณเพิ่ม จะได้ค่ามากกว่า การที่เราเอาตัวคูณเนี่ยไปบวกเพิ่มกับตัวเดิมนะ โอเค ต่อไปเราจะไปดูวิธีการแปลงค่าเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นตัวคูณก่อนนะ เพราะว่าค่าเปอร์เซ็นต์น่ะเราใช้ในการคำนวณไม่ได้ เราจึงต้องแปลงเป็นตัวคูณก่อนเพื่อที่จะนำไปหาค่าได้นั่นเอง วิธีการก็คือเราจะใช้ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปหารด้วย 100 อย่างเช่น 150% เราก็จะได้ 150 หารด้วย 100 จะได้เท่ากับ 1.5 ซึ่ง 1.5 เนี่ยเราจะเรียกเป็นตัวคูณ และเราสามารถนำไปคำนวณได้ และข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือในเกมเนี้ยจะมีค่าตั้งต้นอยู่ที่ 100% หรือก็คือ 1 นั่นเอง เพราะ 100 หาร 100 เท่ากับ 1 ตัวอย่างก็คือ เรามีเพิ่ม damage อยู่ 40% เราก็จะได้ว่า 100% บวกกับ 40% ก็จะได้เป็น 140% นั่นเอง จะยกเว้นก็แค่ skill ที่มีเขียนบอกไว้แล้ว crit damage ก็เช่นกัน แล้วก็ศักยภาพสัตว์เลี้ยงและ buff ของรูปแบบ ตัวศักยภาพสัตว์เลี้ยงและ buff ของรูปแบบเนี่ยเราจะเอาไปคำนวณแยกอีกทีนึง โอเค เราจะไปดูอย่างถัดไปก็คือประเภทของตัวคูณ ผมแบ่งออกเป็น 4 ประเภทนะ ก็คือตัวคูณค่าพื้นฐาน ตัวคูณพลังโจมตี ตัวคูณเพิ่มลดพลังป้องกัน และตัวคูณเบาบางที่หักกับลดทอน โอเค เราไปดูกันที่ประเภทแรกกันก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือตัวคูณค่าพื้นฐาน ตัวนี้ก็คือศักยภาพของสัตว์เลี้ยงที่เอาไปบวกกับ buff พลังโจมตีของรูปแบบนั่นเอง ซึ่งจะมีอยู่แค่นี้เลย ต่อไปก็คือตัวคูณพลังโจมตี ตัวคูณพลังโจมตีเนี่ยจะมีค่อนข้างหลายตัวเลย ซึ่งก็จะแบ่งเป็นแต่ละประเภท อย่างแรกก็คือตัวคูณ skill ตัวคูณ skill เนี่ยก็จะเขียนบอกไว้เลย ต่อไปก็จะเป็น crit damage crit damage ก็จะมีเขียนบอกไว้เช่นกัน อย่างที่ 3 ก็คือ damage จุดอ่อน damage จุดอ่อนเนี่ยในเกมจะเขียนบอกไว้อยู่ที่ 30% แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ 130% นะทุกคน อย่างที่ 4 ก็คือพวกที่เขียนว่าเพิ่มพลังโจมตีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเวทกายภาพและทั้งหมด อันนี้จะเป็นประเภทเดียวกันทั้งหมดเลย พวกนี้จะอยู่ในช่องตัวคูณเดียวกันนะ และอย่างสุดท้ายอย่างที่ 5 พวกที่เขียนว่าเพิ่มความเสียหายทั้งหมด ก็คืออย่างเช่น เพิ่มความเสียหายแก่บอส เพิ่มความเสียหายกายภาพ เวทอะไรก็ตาม พวกนี้จะอยู่ในช่องตัวคูณเดียวกัน เวลาเราได้คำพวกนี้มาเราจะมาบวกกันนะ ไปดูประเภทหลักประเภทที่ 3 กัน ก็คือตัวคูณเพิ่มลดพลังป้องกัน อย่างแรกก็คือเพิ่มพลังป้องกัน อย่างที่ 2 ก็คือลดพลังป้องกัน อย่างที่ 3 ก็คือไม่สนป้องกันนั่นเอง ก็คือจะเป็นตัวคูณแยกแต่ละตัวเลย เราจะไปดูตัวคูณอย่างสุดท้ายก็คือตัวคูณเบาบางที่หักกับลดทอน ก็จะมีอยู่ 2 ตัวก็คือตัวคูณที่เขียนว่าเบาบางกับตัวคูณที่เขียนว่าลดทอน ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยเราจะเอามาลบกันก่อนนะ ก็คือเอาเบาบางมาลบกับลดทอนตรงๆเลย แล้วเอาไปคำนวณ damage โอเค ต่อไปเราไปดูวิธีการคำนวณหา damage รวมกัน วิธีการคำนวณหา damage รวม ก็คือการที่เราเอาพลังโจมตีตัวละครที่แสดงในหน้า status เอาไปบวกกับพลังโจมตีของสัตว์เลี้ยง แล้วนำไปบวกกับพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครที่คูณกับตัวคูณค่าพื้นฐาน แล้วใครที่สงสัยว่าค่าโจมตีพื้นฐานอยู่ตรงไหน เราสามารถดูได้ที่สมุดภาพอัศวินตรงค่าความสามารถกดอัปเกรดตัวนี้ให้สุด และปรับไปที่เลเวลสูงสุดเราก็จะได้เป็นพลังโจมตีพื้นฐานที่เราจะใช้ในการคำนวณมาแล้ว ซึ่งแต่ละธาตุจะไม่เท่ากันนะ ก็คือธาตุน้ำกับธาตุไฟจะอยู่ที่1,500ธาตุแสงจะอยู่ที่ 1,095 ธาตุมืดจะอยู่ที่ 1,306 และธาตุดินจะอยู่ที่ 727 ซึ่งตัวทองล่างและทองบนจะมีค่า status เท่ากันนะ ถัดไปเราไปดูตัวอย่างกันดีกว่าเนาะ ตัวอย่างก็คือปาสคาลของผมเนี่ยมีพลังโจมตีอยู่ที่ 3,333 มีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 1,500 มีพลังโจมตีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 371 ต่อไปก็คือตัวคูณค่าพื้นฐาน ผมมี buff ของรูปแบบอยู่ที่ 42%และมีศักยภาพสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 50%ในส่วนของตัวคูณค่าพื้นฐานเนี่ยผมจะแปลงค่าเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นตัวคูณกันก่อน ก็คือเอา 42%ไปบวกกับ 50%จะได้เป็น 92%หลังจากนั้นเอาไปหาร 100 เราก็จะได้ 0.92 นั่นเอง เราไปดูกันที่วิธีการคำนวณกัน เราจะนำพลังโจมตีของตัวละครไปบวกกับพลังโจมตีของสัตว์เลี้ยง แล้วบวกด้วยพลังโจมตีพื้นฐานที่คูณกับตัวคูณค่าพื้นฐานเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้คำตอบมานั่นเอง หลังจากที่เราได้พลังโจมตีรวมมาแล้ว เราก็เหลืออย่างสุดท้ายนั่นก็คือ พลังป้องกันสุทธินั่นเอง ก่อนที่ผมจะพาคุณไปคำนวณหาพลังป้องกันสุทธิ ผมขอแนะนำให้คุณรู้จักกับค่านี้ก่อน ก็คือค่าคงตัว 467 ซึ่งค่านี้ไม่มีบอกในเกมนะ แต่ว่าใช้ในการหารพลังป้องกันนั่นเอง วิธีการคำนวณหาพลังป้องกันสุทธิก็คือ เอาพลังป้องกันที่แสดงในหน้า status เอามาคูณกับ 1 บวกกับเพิ่มพลังป้องกัน และลบลดพลังป้องกัน ถ้าเกิดว่าเพิ่มพลังป้องกันให้เอาไปบวก แต่ว่าถ้าเกิดว่าลดพลังป้องกันให้เอาไปลบ แล้วนำมาคูณด้วย 1 ที่ลบกับไม่สนพลังป้องกันนั่นเอง หลังจากนั้นเราจะนำไปหารด้วย 467 เราก็จะได้เป็นพลังป้องกันที่ยังไม่สุทธินะ เพราะว่าเราต้องเอาไปบวกค่าตั้งต้นก็คือ 1 นั่นเอง โอเค เราไปดูกันที่ตัวอย่างกันดีกว่า ตัวอย่างก็คือผมมีพลังป้องกันอยู่ที่ 1,000 มีเพิ่มพลังป้องกันอยู่ที่ 50%แล้วก็มีลดพลังป้องกันอยู่ที่ 24%และมีไม่สนพลังป้องกันอยู่ที่ 65%เราจะมาแปลงค่ากันก่อน ก็คือเพิ่มพลังป้องกัน 50%เท่ากับ 0.5 ลดพลังป้องกัน 24%เท่ากับ 0.24 แล้วก็ไม่สนพลังป้องกัน 65%จะอยู่ที่ 0.65 หลังจากเราแปลงค่าเสร็จแล้ว เราจะนำค่าพวกนี้ไปคำนวณกัน วิธีการคำนวณก็คือ เราก็จะแทนค่าเข้าไปในสูตรที่ผมเขียนไว้เมื่อกี้เลย ก็คือ 1,000 คูณกับ 1 บวกกับเพิ่มพลังป้องกัน และลบด้วยลดพลังป้องกัน แล้วคูณด้วย 1 ที่ลบกับไม่สนพลังป้องกันนั่นเอง แล้วหารด้วย 467 เราก็จะได้เป็นคำตอบนั่นเอง ซึ่งใครที่อยากจะปัดทศนิยมก็ได้นะ แต่ว่าผมไม่ปัดเพราะว่าในตอนสุดท้ายผมจะนำไปคำนวณใน Excel อยู่แล้ว ถัดไปเมื่อเราได้ค่าเหล่านี้แล้ว เราจะนำไปบวก 1 เพื่อที่จะได้เป็นพลังป้องกันสุทธินั่นเอง เพราะว่าค่าพื้นฐานก็คือ 1 ที่ผมได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ โอเค เราไปดูการคำนวณในชีตกันดีกว่า โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่กันกับชีตคำนวณ damage ใน Excel กันนะ ซึ่งผมมีแจกอยู่ที่ใต้คลิป สามารถกดโหลดได้เลย เดี๋ยวผมจะพาคุณมาดูก่อนว่าเราจะหาค่าจากตรงไหนไปแทนค่าในชีต อันดับแรกเลยก็คือ Passive ของตัวละคร หลักๆ เลยก็คือตัวที่มี Passive ในการ buff เพื่อนหรือว่า debuff boss เนี่ย และ skill buff ที่เรากดใช้ แล้วก็ skill ของตัวละครที่เราใช้ในการทำ damage รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงอุปกรณ์และก็ status ของตัวละคร อย่างเช่นบิสกิตเนี่ยก็จะมี passive ที่ลดเกราะบอส แล้วก็มี skill ที่เราใช้ในการเพิ่ม damage ก็คือเพิ่มความเสียหายต่อบอส 40%แล้วก็มีรีน่าที่จะ buff เพิ่มความเสียหาย critical ซึ่งตัว passive เนี่ยครับกับ passive ของแปสคาวนะ แล้วก็ skill ที่เรากดใช้ก็จะเป็น skill buff damage ของรีน่าที่จะมีลดเกราะและเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้น 28%และที่ห้ามลืมเลยก็คือ passive จากอุปกรณ์ของเซต item อย่างเช่นเซตบอสก็จะมีความเสียหายที่สร้างขึ้น 30%แต่เมื่อเอาไปตีบอสจะเพิ่มอีก 40 รวมเป็น 70 นะ แล้วก็แหวนด้วยอีก 12%ของผม passive ของปาสคาวก็จะมีเป็นเพิ่มความเสียหาย critical 40%เนาะที่เท่ากับลีน่าซึ่งมันจะเลือกใช้ตัวที่มากที่สุดนะ แล้วก็ skill ทำ damage ก็จะมีค่าไม่สนป้องกันอีก 65%แล้วก็มีตัวคูณอีก 470 นั่นเอง ค่า status เราสามารถดูได้จากหน้านี้ได้เลย สัตว์เลี้ยงก็เช่นกัน สามารถดูได้จากหน้านี้ได้เลย ตัว skill ก็เขียนบอกไว้ตรงนี้ และค่าเกราะป้องกันที่เราจะใช้ในการคำนวณเราก็สามารถกดเข้าไปดูในข้อมูลพื้นฐานของบอสได้เลย เราจะใช้แค่พลังป้องกันตรงนี้กับ passive ของบอสที่จะเพิ่มพลังป้องกัน 40%หรือวิธีดูอีกแบบนั่นก็คือการที่เรากดมาดูในตรงนี้นี่คุณสามารถดูว่า buff ตรงไหนที่ปาสคาวเรามีอยู่ได้ที่ตรงนี้ ซึ่ง buff ที่ทับกันมันจะไม่แสดงผลมาตรงนี้ สามารถทำให้ตรวจเช็คได้ง่ายขึ้นว่า skill ไหนทับหรือไม่ทับกัน อย่างปาสคาวก็มีเพิ่มพลังโจมตีเวท33 ของตัวปาสคาวเอง มีเพิ่มความเสียหาย critical ของปาสคาวเหมือนกัน มีเพิ่ม damage แก่บอสเนี่ยก็ของบิสกิตเนาะ เพิ่มพลังโจมตีเวทของวิกตอเรีย หรือว่าจะเป็นเพิ่มความเสียหายที่สร้างขึ้นของลีน่า ในสมรภูมิก็จะบอก buff ของรูปแบบกับ buff ของสัตว์เลี้ยงเนาะ โอเคเราก็สามารถดูศัตรูได้ด้วยว่าศัตรูเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ก็กดไปดูที่ทั่วไปก็จะมีบอกว่าศัตรูเนี่ยโดนอะไรอยู่ ก็คือมีตัวคูณลดพลังป้องกันของบิสกิตเนาะ แล้วก็มีลดพลังป้องกันของลีน่า แล้วก็มี passive เพิ่มพลังป้องกันของบอสอีก 40%ประมาณนี้ มาดูกันที่ตัวอย่างของผมก่อนแล้วกันเนาะ ผมจะใช้เป็นปาสคาวกับพี่ก้าหารนะอ้อและอีกอย่างหนึ่งก็คือเอสปาดาจะคิดคนละแบบด้วย เดี๋ยวจะสอนวิธีของเอสปาดาอีกที ซึ่งจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมเปิดให้ดู โอเค เรามาดูกันที่พลังโจมตีของปาสคาวที่แสดงในหน้า status กัน จะอยู่ที่ 4,233 ส่วนพลังโจมตีพื้นฐานของตัวละครธาตุน้ำจะอยู่ที่ 1,500 พลังโจมตีสัตว์เลี้ยงของผมเนี่ยอยู่ที่ 564 และถัดไปก็คือตัวคูณค่าพื้นฐานนั่นเอง ก็จะมีเป็น buff รูปแบบกับศักยภาพสัตว์เลี้ยงที่นำมาบวกกัน buff รูปแบบของผมจะอยู่ที่ 42 ซึ่งบวกกับศักยภาพสัตว์เลี้ยงของผมจะอยู่ที่ 59 ต่อไปคือตัวคูณ skill ของปาสคาวซึ่งจะอยู่ที่ 470 นั่นเอง ถัดไปคือ Critical Damage ของผมเนี่ยปาสคาวจะอยู่ที่ 288 บวกกับ passive อีก 40%จะได้ว่าเป็น 328% damage จุดอ่อนเริ่มต้นก็คือ 130 ซึ่งตัวคูณข้างล่างเนี่ยผมได้เอาไปบวก 1 ไว้ในตรงนี้เรียบร้อยหมดแล้ว จะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยผมใส่เป็นเลข1หมดเลย เพราะว่าผมเซตค่าพื้นฐานไว้หมดแล้วอยู่ที่ 1 นะ ฉะนั้นตัวนี้ก็ใส่เป็น 30 ได้เลย buff เพิ่มพลังโจมตีก็เช่นกัน อันนี้ก็ใส่รวมกันได้เลย ก็คือมี buff พลังโจมตีเวทจากปาสคาวอยู่ที่ 33 บวกกับ buff ของวิกตอเรียอีก 35 และบวกกับสัตว์เลี้ยงยอนจีอีก 21%ถัดไปก็คือปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น ก็จะเป็นพวกเซตบอสแหวน buff รีน่า buff บิสกิตอะไรพวกนั้นอ่ะซึ่งปาสคาวของผมเนี่ยใช้เป็นเซตไฮดราเนาะเมื่อเอาไปตีบอสจะได้ damage เพิ่มขึ้นอีก 40%แต่ถ้าเกิดว่าไม่ตีบอสก็จะมีอยู่ที่ 30 เนาะในกรณีนี้ผมเอาไปตีไฮดราเนาะก็จะมีบวกอีก 40 ถัดไปเป็นอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือแหวนแหวนของผมเนี่ยเป็นแหวนบอส 6 ดาวเนาะก็จะเป็น 12%นั่นเอง ซึ่งหลายๆ คนลืมในส่วนนี้ไปทำให้ damage ออกมาเพี้ยน ถัดไปก็คือ buff ของบิสกิตก็คือบวกอีก 40%และ buff ของรีน่าที่บวกอีก 28%นั่นเอง โอเค ถัดไปก็คือช่องของเบาบาง ซึ่งอันเนี้ยยังไม่มี แต่ถ้าใครที่มีก็คือเอามาใส่ในช่องนี้ได้เลยลดทอนก็เช่นกันก็อยู่ในช่องข้างหลังนี้ โอเค เรามาดูกันที่ค่าพลังป้องกันกัน พลังป้องกันของศัตรูไฮดราชั้น 15 เนี่ย พลังป้องกันจะอยู่ที่ 3906 และมีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะ เมื่อเลือดของไฮดราเนี่ยมากกว่า 30%จะเพิ่มอยู่ที่ 40 ส่วนเรามีลดพลังป้องกันจากบิสกิต 24%และบวกกับ buff ของรีน่าอีก 41%ก็จะได้เป็น 65 นั่นเอง ส่วนไม่สนพลังป้องกันเนี่ยจะอยู่ใน skill ของปาสคาวซึ่งก็คือ 65 เหมือนกัน damage ที่ได้ก็จะเป็น 187,041 มาดูกันที่ damage ในเกมที่ผมทำได้กัน โอเค ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขออกมาก็คือเป๊ะๆนะ ถัดไปเราจะมาดูกันที่พี่ก้าของผมกัน อันนี้ผมจะไปแบบไวๆเลยนะ ก็คือพี่ก้าผมมีพลังโจมตีอยู่ที่หน้า status ก็คือ 3518 เนาะ มีพลังโจมตีพื้นฐานอยู่ที่ 1,500 เพราะเป็นธาตุไฟ แล้วก็มีพลังโจมตีสัตว์เลี้ยงอยู่ที่ 301 เพราะผมใช้เป็น dodge เนาะ ส่วนศักยภาพ dodge ผม 4 ดาวอยู่ ฉะนั้นเอาศักยภาพสัตว์เลี้ยงออกไปเป็น 42%เหมือนเดิม ตัวคูณ skill พี่ก้าจะมีเงื่อนไขอยู่ว่าเมื่อเลือดของศัตรูมากกว่า 50%ก็จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม ซึ่งเอามาบวกกันตรงๆได้เลย อันนี้ผมคิดแค่ skill บนนะ skill ล่างก็คล้ายๆกัน แค่เปลี่ยนจากตัวคูณของ skill บนเป็นตัวคูณของ skill ล่าง skill บนของพี่ก้าก็คือ 165%บวกกับเมื่อติดเงื่อนไขอีก 115%โอเค ต่อไปก็คือ critical damage พี่ก้าของผมเนี่ย critical damage จะอยู่ที่ 228 damage จุดอ่อนก็ไม่มีเพราะว่าพี่ก้าไม่มีจุดอ่อนเลยเป็น0ตัวเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยก็คือพี่ก้าเนี่ยจะมีแค่ passive เนาะเพิ่มพลังโจมตีอยู่ที่ 33%ก็เอาที่เหลือออกไปให้หมดเลยเป็น 33%ปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้นเนี่ยพี่ก้าก็จะมี passive เหมือนกันจะอยู่ที่ 33%เหมือนกัน แต่ผมมีแหวนแหวนผมบวกอีก 6%โอเค ต่อไปก็จะเป็นพลังป้องกันของศัตรู ซึ่งพี่ก้าของผมเนี่ยเอาไปเตะที่ด่าน 22-1 นะ ซึ่ง monster จะมีพลังป้องกันอยู่ที่ 1,000 ต่อไปเพิ่มพลังป้องกันของ monster ไม่มี ลดพลังป้องกันไม่มีเช่นกัน แต่ว่าไม่สนพลังป้องกันเนี่ย บางคนลืมนะครับเซต cri มีอยู่ 15%นะ damage ที่ได้ออกมาก็จะเป็น 18618 นะ โอเค เราก็จะมาดูกันที่การเตะของพิก้าของผมนะ ตอนนี้ก็จะเตะอยู่ที่ 18618 เป๊ะๆเลยนะ ตามปี๊บเลย ไม่มีขาดไม่มีเกินนะ ถัดไปผมจะพาไปคำนวณ damage ของ skill เอสปาดากัน ตัว skill เอสปาดาเนี่ยจริงๆก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่าตัวเอสปาดาเนี่ยจะคิด damage ของ text บนก่อน ถึงจะมาคิด damage skill ของ text ล่าง คือ skill 2ของเอสปาดาเนี่ยแยกเป็น2 text ไงตัว text บนเนี่ยบอกไว้ว่าจะทำ damage 32%ของ HP ศัตรู ซึ่งจะใช้ stack ในการยิงออกไป ตัว stack เนี่ยแหละจะเป็นตัวที่เพิ่ม damage ให้ skill เอสปาดา40%ถ้าเกิดว่าอัพ skill แล้วก็ C6 แล้วนะในเทคล่างเนี่ยในเมื่อมันใช้ stack ออกไปแล้วใช่ไหมทำให้เทคล่างเนี่ยไม่มี passive ของเอสปาดาอยู่ ก็คือ damage จะหายไป 40%ในเทคล่าง แต่ว่าก้อนเนี่ยคือก้อนเดียวกันนะแต่ว่ามันคิดแยกกันเฉยๆแล้วเอามาบวกกันประมาณนั้น ส่วนค่าอื่นๆผมใส่เหมือนเดิมได้เลย ก็คือพลังโจมตีเอสปาดาเนี่ยอันนี้ผมก็ใส่ไปหมดละ แต่ว่าที่แตกต่างก็คือตัวของ skill text บนเนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวก็คือ 32 กับ 26 32 เนี่ยคือตอนที่ C6 แล้ว แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ C6 จะอยู่ที่ 26%ซึ่งจะมี cap damage ด้วยนะ cap damage ของ C0 ถึง C5 เนี่ยจะอยู่ที่ 1,300%แต่ cap damage ของ C6 จะอยู่ที่ 1,600% Critical damage จุดอ่อนหรือว่าอะไรพวกนี้ผมก็ใส่หมดละอ่ะ จะมาโฟกัสกันที่ปริมาณความเสียหายที่สร้าง ตรงนี้ตัวข้างบนเนี่ยจะใส่ passive ของเอสปาดาอยู่ที่ 40 แต่ข้างล่างเนี่ยจะไม่ใส่ เพราะว่าตัวเนี้ยผมจะใช้ในการคำนวณเทคบน แต่อันเนี้ยผมจะเอาไปใช้ในการคำนวณเทคล่าง ฉะนั้นเทคบนจะได้ passive ของเอสปาดาไปด้วยก็คือเพิ่ม damage 40%ก็คือเพิ่มความเสียหาย 40%ของ passive เอสปาดานั่นเอง ส่วนตัวข้างหน้าเนี่ยก็คือเซตบอสเนาะ70 แล้วก็ buff บิสกิตอีก 40 โอเค ถัดไปก็แบบไม่รวม passive เนาะก็เป็นเซตบอสเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็น buff บิสกิตเนาะ ส่วนเวทเบาบางเอสปาดามี skill ล่างที่จะแปะเวทเบาบาง 33%เนาะ และความพิเศษของบอสวัวก็คือจะไม่มีพลังป้องกัน แต่ว่าจะใช้ค่าเลือดแทนเพราะว่าจะยิงเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ แต่จริงๆแล้วนะ่ะเราไม่ได้ใช้ตัวนี้ในการคำนวณหรอก เพราะว่า 32%ของพลังชีวิตบอสวัวเนี่ยมันจะเท่ากับ1ล้าน9แสนแต่ว่าตัว cap damage ของ text บนเอสปาดาเนี่ยมันบอกไว้ว่าไม่เกิน 1,600%ของพลังโจมตี ซึ่งพลังโจมตีที่เราจะใช้ในการคำนวณก็คือพลังโจมตีรวมนั่นเอง ก็คือที่ผมอธิบายไปตอนแรกๆเลย ซึ่ง 1,600%ของพลังโจมตีเนี่ยมันจะได้เท่ากับ 98,000 มันไม่มีทางที่จะกลายเป็น1ล้าน9ได้แบบเด็ดขาดเลยอะ <laughs> ไม่มีวันไม่สามารถด้วยฉะนั้นเราก็จะไม่ใช้พลังชีวิตในการคำนวณนะประมาณนั้น ถัดไปก็คือการคำนวณเทคบนใช่ไหมผมคำนวณไปให้ดูเมื่อกี้แบบคร่าวๆแล้วก็คือเราจะเอาพลังโจมตีรวมเนี่ยเอาไปคูณ 16 เท่า เพราะว่า cap damage ก็คือ 1,600%เนาะก็จะได้เป็นตัว damage ที่ติด cap damage มาเสร็จแล้วเราเอา damage ที่ติด cap เนี่ยไปคูณกับ crit damage แล้วคูณกับจุดอ่อนคูณกับเพิ่มพลังโจมตี และคูณกับปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น โดยที่ไม่ได้เอาไปคูณตัวคูณ skill ในสูตรของผมก็จะเอาตัวนี้ไปคูณกับอันนี้ก็เป็น critical damage เนาะอันนี้ก็เป็นจุดอ่อนเป็นคูณกับเพิ่มพลังโจมตีเพิ่มความเสียหายอ่ะเสร็จแล้วก็เอาไปคูณกับเบาบางที่ลบกับลดทอนแล้ว ซึ่งอันเนี้ยลดทอนเป็น0เนาะก็จะเป็น 83 ผมก็เอาไปคูณเรียบร้อย เสร็จแล้ว damage ก็จะออกมาตามนี้เลย หลังจากที่เราได้ damage skill ของ text บนแล้ว เราก็จะมาหา skill ของ text ล่าง ซึ่งอันเนี้ยคิดแบบปกติเลยแบบง่ายๆเลยแล้วก็คือเอาพลังโจมตีรวมเนี่ยเอาไปคูณกับตัวคูณ skill เอาไปคูณกับ critical damage จุดอ่อนกับเพิ่มพลังโจมตี และเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างแบบที่ไม่รวม passive ของเอสปาดาก็คือลบไป 40 นั่นแหละ แล้วเอาไปคูณกับบอบางอีกทีก็ตามนี้เลย เราก็เอาพลังโจมตีรวมคูณให้หมดประมาณนี้ก็จะได้เป็น skill ของ text ล่างมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็จะเอา skill text ล่างกับ text บนเนี่ยมาบวกกัน ก็จะได้เป็น damage สุทธินั่นเองก็กลายเป็น 2115784 เนาะในรอบแรกผมจะไม่ได้ใส่ buff ลีน่าไปนะ ซึ่งในการทำ damage ของเอสปาดาเนี่ยมันจะมีการปัดเศษส่วนค่อนข้างเยอะเนื่องจาก damage ของเอสปาดาเนี่ยมันเยอะนะ ฉะนั้นตัวสุดท้ายที่ออกมามันจะคลาดเคลื่อนประมาณ 2 หลักก็คือ 2 หลักสุดท้ายจาก 84 เป็น 77 นั่นเอง โอเค มาดูกันที่ผมยิงนัดที่2เนาะผมใส่เป็น buff ลีน่าไปอีก 28%โอเค เราก็ต้องใส่เพิ่มทั้งข้างบนและก็ข้างล่างเลย damage ที่ออกมาก็จะเป็น 236 2358 ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะได้ damage เป็น 2362350 นะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมาก็คือคลาดเคลื่อนแค่ 8 หน่วยนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการคำนวณ damage หวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะ บ๊ายบาย
กด sub ด้วย